สวัสดีค่ะ วันนี้มีของมาส่งอีกแล้วค่ะ เด็กๆดีใจกันเลยใช่ไหมมีของมาส่งอ่ะลูกฮะ ไหนไหนไหนสตูนสตังไปรับของแล้วลูกมา ไหนแม่ดูซิมีอะไรมาส่ง มีอะไรมาส่งมาดูซิ อ๋อเป็นอาหารค่ะ เป็นอาหารไตของพี่มอง เป็นอาหารไตของพี่มองนะลูกของนี้เป็นอาหารไตของพี่มองแต่ว่าอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นของเล่นเด็กๆค่ะ เป็นของเล่นเด็กๆอุ้ยมีของเล่นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย นี่เดี๋ยวแม่พาเล่นนะลูก เด็กๆคงชอบค่ะของเล่นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านมากๆเลยนะคะ ที่ได้เมตตา เด็กๆบ้านแม่กิ่งเสมอมาค่ะ เมตตามองมาตลอดสั่งอาหารไตมาให้น้องกินไม่ขาดเลยค่ะ น้องได้มีอาหารไตได้กินอยู่ตลอดเวลาสำหรับมองเป็นบุญของน้องมากๆค่ะ แล้วก็ยังสั่งของเล่นเด็กๆมาให้เด็กๆด้วย ก็พอดีค่ะเดี๋ยวแม่กิ่งจะเอาไว้ให้ทอง ให้สตังเขาเล่นกัน ก็จะบางส่วนก็จะมีเล่นข้างนอกแล้วก็บางส่วนก็จะเอาให้สตังเขาเล่นในกรงค่ะเพราะว่าในกรงสตังก็ ของเล่นก็ยังไม่ค่อยมีเยอะเหมือนของสตูล ดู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 นั่งมองนั่งมอง นั่งมอง ดูนะคะพี่ๆก็อยากจะเล่น น้องๆนั่งมองสนใจนะเนี่ย ฮะ ยังไม่เคยเห็นใช่ไหมลูก ยังไม่เคยเห็นแล้วสตังไม่สนเหรอลูก ฮะดูสตูลสิ สตูลนั่งมองใหญ่เลย แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านมากๆเลยนะคะที่ได้เมตตาพวกเราตลอดมา แม่กิ่งก็ขอให้ท่านทั้งสองแล้วก็ครอบครัวของท่าน มีแต่ความสุขความเจริญค่ะท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็ขอให้ท่านทั้งสองมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ดูนะคะ ดู สตังของเราอยากเล่นหางพี่ทองก้อนพี่ทองก้อนให้น้องเล่นหางหน่อยสิลูก ให้น้องเล่นหางหน่อยน้องอยากเล่นหางพี่ทองก้อนอ่ะหางพี่ทองก้อนมันใหญ่ดีและยาวด้วย นะลูกนะ ดูทองอ้นทองอ้น ทองอ้นแทะอาหารใหญ่เลย อาหารตัวนี้มองจะชอบกินมากค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งสังเกตว่า มันจะมีอาหารบางตัวที่น้องไม่ชอบบางตัวน้องจะชอบถ้าตัวไหนที่น้องไม่ชอบกินเนี่ยน้องจะพยายามผลักมือแม่ออก ผลักมือแม่ออกตลอดแล้วก็พยายามเบือนหน้าหนี แต่ถ้าตัวไหนที่น้องชอบกิน น้องก็จะกินกินค่ะก็จะให้แม่ป้อนกินจนหมดจนน้องอิ่มน้องค่อยผลักมือแม่ออกค่ะ ก็มันจะมีตัวนี้ค่ะที่น้องชอบ ตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นกระป๋องสีเขียวที่ผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งท่านได้ส่งมาให้มองเหมือนกันค่ะตัวนั้นน้องก็ชอบ ก็คือจะมีสองตัวนี้ที่ชอบอันนี้จะเป็นของคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านส่งมาให้ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านทั้งสองนะคะที่ได้เมตตามองค่ะ ดู ไม่สนใครละแม่ไม่สนดีกว่าขอเล่นอย่างเดียว เล่นกันไปเล่นกันมา พี่ๆก็ลุมแต่ของกินห่วงแต่ของกินส่วนน้องก็เล่นอย่างเดียวค่ะ เล่นอย่างเดียวมีความสุขมากมายของเด็กๆทุกครั้งที่มีผู้ใหญ่เมตตาพวกเรามาเด็กๆก็จะมีความสุขแบบนี้ค่ะ เอ๊ะพี่ทองก้อนอย่าทำน้องลูกน้องอยากเล่นหางเฉยๆ เห็นเด็กๆมีความสุขเวลาที่เมื่อผู้ใหญ่ส่งของมาให้ก็ดีใจค่ะแม่กิ่งก็ดีใจ ผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้เมตตามาก็คงจะดีใจนะคะที่เห็นเด็กๆเด็กๆชอบเด็กๆมีความสุขกัน แกะให้เล่นแล้วนะคะ ดูเด็กๆเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งชอบไหมลูกฮะ ดูนะคะดูท่าทางก็น่าจะรู้ว่าชอบ สตูลนะลูก สตูลเล่นไหม ต้องเอาไปไกลๆสตูลค่ะเดี๋ยวพี่ๆกระโดดแล้วเดี๋ยวทับสตูล เดี๋ยวสตูลค่อยเล่นนะลูกให้พี่ๆเขาเล่นกันก่อนนะ นะลูกนะ อ่ะคายคาย ดูค่ะ เป็นภาพที่แต่ละคนนั่งตาสลอน นั่งตาสลอนกันฟังเสียงค่ะ ฟังเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง สตูลของเราก็เหมือนกัน อยู่ท่ามกลางพี่ๆและตัวน้อยเดียวค่ะ ตัวนิดเดียว เอาไงเอาไง เอาไงเอาไง เอาไหม เดินตามเดินตามมีการเดินตาม มีการเดินตาม อันนี้พี่ทองอ้นกับพี่ทองทวีขอจองเลยค่ะ ขอจองเลย งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่ดูท่าทางเด็กๆก็น่าจะชอบอยู่ค่ะน่าจะชอบเล่นกันอยู่ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านอีกครั้งนะคะ ที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองของแม่กิ่ง ทำให้พวกเขาได้มีของกินของใช้ค่ะ มีของกินของใช้มีกรงใหญ่ๆได้นั่งเล่นนอนเล่นแล้วก็มีที่นอนสวยๆ ไว้นอนค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านทั้งสองมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ